เห็นไหมครับน้อง
เฮ้ยรัวแล้ว
เกมมันดูอึดอัดไปหมดเลยเป็นเพราะอะไรอะ
ไม่รู้
อืม เราเองก็พยายามจะต่อยหมัดได้ลุ้นเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
เป็นด้วยบรรยากาศด้วยไหมหรือว่ายังไง
ครับน่าจะหยุดไปนานไม่จะ
อืม
พักฟื้นจากไฟต์ที่แล้วครับที่ทัชชาละวันถอนไป
อืมทำให้ร่างกายมันไม่เข้าที่หรือว่าไงเร่งไม่ขึ้นหรือว่ายังไง
น่าจะ ครับ มันเร่งไม่ค่อยขึ้นอะไรครับ
อืม หรือว่าล้มหนักเยอะหรือว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
อืม
ไม่ค่อยเยอะเลยครับ
ตอนนี้ได้กลับมาเคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับไฟต์หน้าคิดว่า
ผมว่าน่าจะดีกว่านี้ครับ
อาจจะดีกว่าไฟต์นี้นะ
ครับ
อาวุธหลักๆของเพชรน้ำหนึ่งที่สร้างความกดดันให้เราคือจังหวะไหนครับ
มีถีบมีล็อกเนี่ยครับ
อืมแฟนๆบอกว่าทำไมไม่ต่อยหมัดเยอะๆเป็นเพราะอะไร
ต่อยไม่ได้ครับ
อืมเราก็พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกอยู่นะ
ขอโทษ ครับ ครับ
ว่าเขาเองถึงตัวตลอดด้วย
ครับ ผมก็พยายามจะผลักหนี้ผลักนี้แล้วผลักออกไปเขาไม่ปล่อยเลยครับ
อืม แต่ว่าเขาถึงตัว
ครับ
ถึงตัวเกาะเราแน่นเลย
ครับ
ทำให้การต่อยหมัดนี้ยากหน่อยแต่ก็พยายามทำเต็มที่ได้ลุ้นเหมือนกันนะต่อยหมัด
ครับ ครับ ก็
วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่นะน้องนะ
ครับ
ตรงไหนบ้างครับที่เราไม่พอใจในผลงานของตัวเอง
ก็ ต่อยหมัดเขาไม่ได้นะครับเขากัน
ก็คือ หมัดดีแต่ว่าออกได้ไม่
ครับ ไม่
เต็มที่ไม่พอใจตรงนี้ไม่ที่ต้องปรับไปปรับปรุงแก้ไข
ครับ ครับ ต้องไปปรับปรุงนะครับ
วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่น้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราไฟต์ต่อไปหน่อย
ครับ ก็ ฝากขอโทษแฟนมวยนะครับที่ทำให้ผิดหวังไฟต์หน้าผมก็ทำให้เป็นไฟต์นี้ผมก็จะให้เป็นบทเรียนครับ
คือกลับมาเคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งแล้วก็ร่างกายน่าจะดีกว่า
ครับ ครับ
เดิม
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับตอนนี้ร่างกาย
ผม ตอนนี้ก็ประมาณ70-80ครับ
ไฟต์หน้าก็อาจจะ90 100
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับเข็มเพชรครับผมครับ
ครับครับครับ
อืม